สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนวันนี้พบกับช่างหนึ่งโปรอาร์มอีกแล้วนะครับมากับ NSR 150 SP นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดู ฝากกันไว้หลายคลิปแล้วนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับคือเก็บใช้งานนะครับผมไม่ได้ทำใหม่เนาะคือสภาพเดิมมาค่อนข้างดีครับดูดีเลยทีเดียว ก็เลยเก็บงานตอนนี้ มีเจ้าของใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับคือปล้นกลางอากาศเลย ครับตอนแรกว่าจะเก็บทำซึ่งคันนี้นะครับ มี เป็นชุดสีที่ว่า รุ่นเก่านะครับชุดสีเดิมจากโรงงานสำหรับวันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการดู ตำแหน่งชุดสีนะครับ ของ NSR ตัวเก่า นะครับผมอันนี้เป็นรุ่น2นะครับว่า สติกเกอร์ เขาติดกันตรงไหนนะครับผม คันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ติดมากับชุดสี มีตำแหน่งเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าการติดสติกเกอร์ตำแหน่งเดิมๆนะครับ เขาติดกันยังไงเขาดูยังไงดูแล้วมันเหมือนรถรุ่นเก่าเลยนะครับ อันดับแรกชิ้นแรกนะครับผมมาดู หน้ากากนะครับ หน้ากาก ชิ้นแรกนะครับเป็นตำแหน่งการติดสติกเกอร์ Honda ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนะครับ อยู่ระหว่างกลางหมุด2ตัวนี้นะครับผม ระยะ พอประมาณ นะครับตัว N จะได้สัดส่วนพอดีนะครับ ตรงกลางตรงนี้ เห็นไหมครับน่จุดแรก ดูแล้วจะ สบายตาเลยนะครับ <laughs> อันดับที่2เส้นแถบนะครับ เส้นแถบสีส้ม ตรงหน้ากาก นะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับคือติด เป็นแนวยาวตรงมานะครับแล้วก็มีชิ้นต่อตรงนี้อีกชิ้นหนึ่ง สองข้าง จะติดเป็นตำแหน่งแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าดูภาพรวมแล้วจะเป็นสัดส่วนแบบนี้นะครับ ลำดับต่อไป โลโก้ Repsol นะครับผม โลโก้ Repsol Honda เห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับ นี่คือของแท้เดิมโรงงานนะครับ ลักษณะการติดนะครับจะเป็นแนว เดียวกันกับ ใต้คางของหน้ากากนะครับ สำหรับมุมเฉียงคือมุมนี้เลยนะครับ แล้วสัดส่วนตรงหัวสัญลักษณ์ ถ้าเล็งดูดีๆนะครับ จะอยู่ประมาณ สัดส่วนนะครับ เกือบกึ่งกลาง นะครับ แล้วติดพาดเฉียงลงมาแบบนี้นะครับ นี่ครับคือการติดตำแหน่งเดิมนะครับผม แล้วย้ายมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับโลโก้เลปโซ นี่แหละครับ จะเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ จะเป็นระนาบ ใต้คางพอดีเลยนะครับ จะไม่ยกขึ้น จะไม่ยกลงนะครับ แล้วตรงเนี้ยจะได้มาตรงกลางจะสมมาตรมากเลยครับ ถ้าดูนี่นะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ อันนี้ผมย้ำนะครับตำแหน่งการติดสติกเกอร์เดิมของรถนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วไปเห็นคันอื่นที่เขาติดเอียง เราจะสังเกตได้นะครับ แต่อันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ อันนี้สำหรับผมแนะนำคนที่จะเก็บสติกเกอร์เดิมนะครับ ให้เหมือนเดิมเหมือนแท้ ชิ้นแรกผ่านไปนะครับ ชิ้นที่สอง บังโคลนหน้ามีจุดเดียวครับตำแหน่งเดียวดูให้ดีนะเพื่อนๆนี่ครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ถ่ายจากมุมบนมา โลโก้เลปโซ่นะครับจะอยู่ตรงกลาง นี่ครับตำแหน่งการติดครับ นี่ครับเว้นระยะประมาณ2 นิ้ว นะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็ติด พาดมาตรงกลางโลโก้ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสติกเกอร์ชิ้นเดียวกันเนาะถ้าติด บางจุด ติดมาข้างบน บางจุดติดเลยมาข้างล่างเนี่ยถ้าดูดีๆดูสัดส่วนมันดีๆนะครับ เห็นไหมครับถ้ามองจากมุมด้านบน จะเห็นว่าโลโก้อยู่ตรงกลางเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูกันดีๆนะครับ โลโก้จะอยู่ยื่นออกมาด้านหน้านะครับนี่ตำแหน่งการติดโลโก้ นิ้วผมอาจจะเล็กนะครับ ประมาณ2 นิ้ว ประมาณ3 นิ้ว2 นิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้ครับเอานิ้วทาบดูแล้วก็ติดโลโก้เข้าไปนี่ครับคือการติดนะครับตำแหน่งเพื่อนๆจะติดใหม่ อยากได้ตำแหน่งเดิมๆนะครับ ชิ้นที่2ผ่านไป ต่อไปชิ้นที่3ยังอยู่ที่หน้ากากอยู่นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ150 RC Valve นะครับ สังเกตปลายสติกเกอร์ ถ้าเพื่อนๆจับตรงนี้นะครับระหว่างตรงกลางของไฟเลี้ยวกับ ท่อ ram air ครับเอามือจับตรงนี้นะครับ จุดตรงกลาง จุดนี้มือจับ ปลายของ RC Valve จะอยู่กึ่งกลางเลยนะครับ หางของสติกเกอร์ RC Valve จะอยู่กึ่งกลางเลยจะเป็น center นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็ลากผ่าน ขึ้นเป็นมุมเฉียงจะเฉียงขึ้นนิดนึงนะครับตรงนี้ ลากขึ้นให้หนีให้หลบกับสติกเกอร์โค้งตัวนี้นี่ครับคือของโรงงานที่ติดมานะครับ ครับเฉียงขึ้นไปนิดนึง อันนี้จะเป็นสันของหน้ากากเนาะ จะเฉียงขึ้นไปตามมุมนี้ตามสันของหน้ากากถ้าดูจากมุมนี้นะครับ จะเหมือนกันสองข้างเลยนะเพื่อนๆดูอีกข้างนะครับ นี่เป็นสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะครับย้ำนะครับเนี่ยครับ หัวของสติ๊กเกอร์จะอยู่กึ่งกลาง ถ้าเรามือวัดระหว่างท่อแรมแอร์กับตรงกลางของไฟเลี้ยวนะครับหัวสติ๊กเกอร์จะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วหางของสติ๊กเกอร์ ถ้าเทียบกับสันของหน้ากากจะเยื้องขึ้นด้านบนนิดนึง จะมาตกขอบตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆติดเอียงลงมา มันจะมาโดนสติ๊กเกอร์สีส้ม ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ เป็นสีของเดิมโรงงานนะครับ20 กว่าปีก่อน คือยังใช้ได้ครับอันนี้ผมยังไม่แก้งานนะครับก็คือ เน้นเดิมครับหายากแบบนี้ แน่ลำดับต่อไป มันจะมีให้ติดนะครับตรงนี้ครับสติ๊กเกอร์ Honda ใหญ่ นะครับสติ๊กเกอร์ Honda ใหญ่ ตำแหน่งการติด ถ้าเทียบจากตัวหนังสือเล็บโซตัวนี้นะครับสติ๊กเกอร์ของ Honda ใหญ่จะ เฉียงลงทางนี้นิดๆนะครับ จะเฉียงแบบนี้นิดๆนะครับ นี่นะครับจะสมมาตรเป็นทรงนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเรา หาแนวทางติดไม่ได้ให้เพื่อนๆกลับมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ Honda ที่เขาติดมากับโรงงานเลย มันจะไม่ติดแยกนะครับ มันจะต้องเฉียงเป็นแนวเดียวกัน นะครับเพื่อนๆตัวนี้ครับ Honda ตัวนี้มันจะเฉียงเป็นแนวนี้ แล้วก็จำแนวเฉียงของตัวนี้ไว้นะครับ แล้วมาติดตัวหนังสือ Honda ฝั่งนี้ ให้เป็นแนวเดียวกันรถจะได้สมมาตรอีกแล้วครับผม <laughs> เป็นไงครับผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วครับผม เนี่ยจุดสำคัญสำคัญนะครับถ้าดูปุ๊บ จะดูแล้วจะเป็นเหมือนรถมาจากโรงงานจะดูสบายตานะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นมุมเดียวกัน ลำดับต่อไป คือถังน้ำมันครับผม ถังน้ำมันจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับเวลาหันหน้าเข้าด้านนี้ มาดูตัวแรกลูกศรปีกนกนะครับ สัญลักษณ์ปีกนก Honda ดูตำแหน่งการติดนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ส้มนะครับพาดมาตรงนี้ สัญลักษณ์ Honda นะครับ ตัว A ตัวสุดท้ายจะตกประมาณกึ่งกลางนะครับ ของ หัวสติ๊กเกอร์แถบตรงนี้นะครับอันนี้ผมสอนดูตำหนิเลยนะครับ เผื่ออยากทำสีเหมือนคือแท้โรงงานคือดูแล้ว ใกล้เคียงครับทำได้ใกล้เคียงคือติดแบบนี้เลยครับเนี่ย หางของตัว A จะอยู่กึ่งกลางตรงนี้พอดีแล้วตรงนี้สูงขึ้นมาประมาณครึ่งเซนครับเนี่ย แล้วก็ ตัวหนังสือพาดเป็นแนวตรง ตามแนวของสติ๊กเกอร์ถังตัวนี้เลยนะครับ จะได้เป็นแนวตรง มาดูนะครับอยู่ข้างเหมือนกันไหมต้องเหมือนกันนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งจะต้องเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยสติ๊กเกอร์แถบส้มตรงนี้ตัว H ก็มาเริ่มตรงกลางพอดีครับ ส่วนแนวก็จะเป็นแนวเดียวกันกับสติ๊กเกอร์ส้มตัวนี้ พาดยาวมาตรงนี้ ถ้าดูสองส่วนปุ๊บนี่จะสมมาตรพอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ สวยจริงๆครับ คือผม ชอบแนวเนี้ยครับ เผื่อคนที่ชอบนะครับผมสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เผื่อสมาชิกที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าการดูสติ๊กเกอร์เดิม รถเดิมดูยังไงนะครับ ต่อไป ถึงตรงถังสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับผมเอานิ้ววัดให้เลยนะ2 นิ้วนะครับ ติดออกเทน95ถัดมาอีกประมาณ3 มิลนะครับ ติดยาผสมน้ำมันเครื่องลงถังถัดมาอีก3 มิลติด อนุรักษ์ธรรมชาติสวมหมวกกันน็อกนะครับ <coughs> นะครับ หลังจากนั้น ถัดมาตรงนี้อีก1 เซนนะครับ ติดสติ๊กเกอร์เรปโซฮอนด้า ตรงบนถัง นี่ครับ2 นิ้ว 2 นิ้วระยะก็ประมาณ5 เซนนะครับ5 เซน 0.3 0.3 1 เซนติด Honda แล้วมันจะอยู่ตรงนี้พอดีครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ หัวเทียน B9 ECS ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับถังเดิม ตรงนี้ตีมา2 เซนครึ่งนะครับ ติด B9 ECS จะเป๊ะเลยครับเพื่อนๆแน่นอนเลยครับแบบนี้ต่อไปเริ่มมาด้านท้ายแล้วนะครับดูด้านท้ายดูด้านท้าย ด้านท้าย อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ที่ติดใหม่นะครับไม่ใช่แท้โรงงาน ดูแนวการติดถ้าติดให้ตรงนะครับเพื่อนๆ ส่วนโค้งของถังครับ มันจะต้องมาระนาบกับเส้นตรงนี้พอดีซึ่งตรงนี้เอียงไปนิดนึงนะครับตรงนี้ยังไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ เอียงไปนิด มันจะต้องโค้งเป็นระนาบพอดีกัน เนี่ยครับ แล้วการติดเห็นไหมพอเอียง พอตัวนี้ไม่ได้ระยะ มันจะมีผลถึงตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะห่างนิดนึงแต่ระยะยังเท่ากันอยู่ ถือว่าช่องไฟตัวเนี้ย ห่างไปนิดนึงนะครับตัวนี้ ส่วนสติ๊กเกอร์นี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ที่ติดใหม่นะครับแต่ตำแหน่งเหมือนตำแหน่งเดิมนะครับ ดูนะครับสูงขึ้นมาประมาณ 1.5 เซนหรือ1 เซนนะครับติดเป็นแนวตรงวัดตรงกลาง นะครับให้ได้ระนาบแบบนี้ถ้าเอียงกล้องดูจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยจะดูสมมาตร นะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้น่าจะเป๊ะ คือมันติดยากครับชิ้นนี้ นี่ดูนะครับฝั่งนี้น่าจะเป๊ะเห็นไหมเป๊ะเลยครับ รอยลากยาวมาตรงนี้ เนี่ยจะบรรจบกับตรงนี้พอดีเลยครับ อันนี้ติดใหม่นะครับ ชิ้นนี้ติดใหม่ ชิ้นนี้ไม่แท้ครับ แต่พยายามติดใหม่ให้ใกล้เคียงของเดิม ชิ้นนี้ได้ครับนี่ บางทีก็อยู่ที่โรงงานสติ๊กเกอร์ด้วยครับ เขาทำมาอาจจะไม่สมมาตรกัน ตรงนี้ได้นะครับปุ๊บ ติดมาติดมาตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วมาดูช่องไฟ โอ้โห ตรงนี้สวยมากแล้วครับเนี่ย ช่องไฟตรงนี้จะพอดีเลยเป๊ะกับของแท้เลยครับ แล้วมารับกับสติ๊กเกอร์ SP ตาหมากรุกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ติดตรงท้าย สูงขึ้นประมาณ ไม่ถึง2เซนนะครับ เซนครึ่ง ไม่เกิน2เซนนะครับ ติดขึ้นมาแนวนี้ เนี่ยอันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ที่ติดใหม่นะครับ ชิ้นท้ายจะเป็นสติ๊กเกอร์ติดใหม่หมดเลย ส่วนชิ้นหน้าที่ว่ามาเมื่อกี้ครับ เป็นสติ๊กเกอร์เดิม ส่วน จุดสุดท้าย สติ๊กเกอร์ Honda ตรงนี้ครับ ก็ติดอย่างเงี้ยครับ ตัว N อยู่กลางหมุดเหมือนเดิม วัดระยะมาจากหมุดตรงนี้1เซนนะครับ1เซนแล้วก็ติด N ตรงกลาง N จะอยู่ตรงกลางนะครับ N จะอยู่ทั้งหน้าและข้างหลังนะครับ ตรงกลางของช่องทั้งสองอันนี้คือช่องไฟ นี่แหละครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้เป็นความเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากดูตำแหน่งสติ๊กเกอร์ NSR Pro Arm เดิมๆ ดูยังไง สังเกตยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ NSR Pro Arm ผมจะมีทริค เคล็ดลับอะไรต่างๆ เกี่ยวกับ NSR Pro Arm ล้วนๆนะครับสำหรับคนที่รัก คนที่ชอบใน NSR Pro Arm ไม่ควรพลาดครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างหนึ่ง Pro Arm ขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ